และวินาทีนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเรียบร้อยแล้วจ้า เฮ้ย เหนื่อยอะ
แค่เหนื่อยก็เหนื่อยแล้ว
วันนี้เราธีมคอนโห วันนี้เราจะวิ่งธีมคอนเซปต์อะไรปะ วิ่งหนีเสือ
วิ่งหนีเสือ
เธอมีกระเป๋าหน้าท้องปะ
อะไรหรอ
อ่ะ เอาด้วย
เดี๋ยวฝากเขาก็ได้อะไรวะเนี่ย
ฝากใครขี้ งานวิ่งนี้มันเป็นงานวิ่งสีม่วงอะ น่าจะเป็นงานวิ่งของ LGTV ไม่ใช่ <laughs> งานวิ่งของใคร
ของ MCOT นะคะช่องกราวนั่นเอง
ช่องเกล้าอีดอกช่องเป็นแบบว่าช่องมวยผมเวอร์
ช่องกราว
นี่คือผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆของเรานะครับ MCOT 2023 นะครับ
สวัสดีครับเป็นชุดที่หลากหลายหลากสีมากนี่เป็นมาสคอตในงานนั่นก็คือหน้ากากอีโก้
อีกาหรือเปล่า
อีกา
อ๋อนกแก้วเป็นนกแก้ว
อ๋อมันเป็นนก
ครับศิลปินซีรีส์จากบ้านชัยวงศ์ครับเชิญครับ ผู้ประกาศดีเจนักจัดรายการนะครับจากบางบมจ.สมทครับเชิญครับ โอ้ ลง10 กิโลแน่ครับลง
ยืดเกิน
หุ่นอย่างนี้10 กิโลแน่
ยืดเกินยืดเกิน
ซ้ายยังว่างอยู่นะครับ
ยืดแบบ introvert ยืดแบบ introvert คนเดียวไม่เคยยืด ยืดคนเดียวยืดให้สุด ยืดไปเลยยืดเลยเต้นเลย
ใครเป็น FC คนไหนก็เดี๋ยว
มึงเราดูพร้อมมาก เราดูพร้อมไป
ไม่มีคนพร้อมมากกว่านี้แล้วบอกเลย
อุ้ยเอเนจูหล่อนอันนี้เป็นสปอนป่ะสปอนป่ะสปอนป่ะ
สปอนเซอร์ tie-in แบบไม่เนียน
หล่อน นางวิ่งแล้ว วิ่งเอาภาพเดี๋ยวกลับแล้วปูนปีนด้วยปูนปีนปูนปีน ว้าย น่ารักเวอร์น่ารักเวอร์น่ารักเวอร์
เหมือนมาทำคอนโทรอีฟทำคอนเทนต์อะ เราจะได้ดูสัตว์ปะ
จุดแรกนะทุกคน ชะนีดูงงกับเรามาก กงชะนี โอ๊ย นี่ อีดอกไม่บรรยายแล้วเลิก ไอแบบมาแล้วอ่ะ ทุกคนมาไวมากเลยค่ะ
ไอแบบน็อกแล้ว
นี่เราวิ่งมาประมาณ6 กิโลแล้วนะ ถึงยัง
ไม่ถึง กี่ร้อยเมตรเอง
แกมันสวยนะ
อยากเห็นฮิปโปตัวจริงปะ ใส่ชุดสีฟ้า กางเกงหิน
นี่เรามาดูฮิปโป
เรามาดูฮิปโป มึงไง
ไอ้แบบมันจะน็อกเราแล้วอะ ให้มันน็อกไปเถอะเนาะ
เดี๋ยวมันก็แซงเรา เฮ้ยเดี๋ยวรอถ่ายแป๊บนึงมึงรอถ่ายแป๊บนึงมันวิ่งมาแล้ว
โอเค ผลกล้องถ่ายรูปก็เดิน เด็กๆวิ่งนำฉัน โอ้ยฉันจะยอมไหมอะ ยอมก็ได้ ทุกคน ตรงนี้มันก็แบบมีกรงนกนกก็แบบร้อง ฮะเพิ่ง1 โล
การ์ตูนบอกการ์ตูนจะหยุดดูตรงคาบิ
ตามไปแบบไม่ทันเลย
ไออีไปก่อน feel เหมือนวิ่งหนีโจรที่ฝรั่งเศสมากค่ะ นี่ อยู่โซนนี้แล้ว ถ่ายรูปเลย มันขี้กลิ่นขี้ รีบเก็ตรีบ รีบ หนูอย่าแผ่วนะลูก เดี๋ยวเราต้องขึ้นชกมวยนะคะ นี่ได้เลยอ๋อนี่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอบคุณนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปยิง ลูกอะไรไม่รู้ ดูที่เกตยิงนะ
ขาดยังไม่ได้ยิง
เออ เออ เฮ้ย
มึงเราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดิ
เราเปลี่ยนไปละ พี่บอกว่าเดินเร็วเวอร์ ก็เพิ่งตื่นเหมือนกันนะสิงโตอะ เหงาอะไรนางมีเมียเธอไม่มีผัวนะ นี่คือการช็อตอีพลอยไล่ไปออกจากกรงสิงโต ให้มันวิ่งต่อไป ไฮยีน่ะ เฮ้ยเคยห่างด้วยหนูโอ้ย จุดนี้เป็นจุดที่เริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้วนะ2 กิโล จุดนี้2 กิโล วิ หล่อมากเลยอ่ะ วิ คนหล่อมากเลย แล้วฉันก็วิ่งตามเลย โอ๊ย ฉันเบื่อเนิน
จริงเหรอวะทำไมรู้สึกเหมือนวิ่งมาไกลเหลือเกิน
ตอนนี้เราวิ่งมา3 โลแล้ว
3 โลแล้วก็ถึงแล้วสิครับนี่เราถึงหรือยังครับเนี่ย
อันนี้เพิ่ง2 โลกว่าประมาณ
3 โลรอบช้างนะครับ
แล้วมึงหยุดรอ
โอเค
ไปด้วยกันนะคะ
ไปครับ
นี่มันอ่ะเพื่อนชวนวิ่ง10 โลอ่ะ
โอ้โห อันนี้ชันเกิน เป็นสนามที่หินมาก
เฮ้ย บ๊ายบายหมอบ๊ายบาย ผู้ชายชวนไป
ไปด้วยกันเร็ว
จะไม่ไหวแล้ว
ก็หมดแล้วครับ ก็หมดทางชันแล้ว
เราจะไปด้วยกัน3 โลเลยไปส่งหมอกัน
ไปครับ
มางานวิ่งมันก็เจออย่างนี้แหละ
มันชัน
เดินได้เดิน เน้นแหวะกันนะไม่เน้นวิ่ง อ่ะให้ดู ฮัลโหล ทุกคน อยู่กับช้าง น้องตื่นแล้ว พระแสงสวยมาก โอ้ยเย็น เพราะ3 โลเขาก็ลงกันไปแล้วเธอ5 โลเหมือนวิ่งกลับ10 โลเหมือนวิ่งรอบเขาเลย ทางมันสวยนะแต่ไม่วิ่งได้ไหมอ่ะ เดินได้ไหมเดินดู วิว เหมือนมีทางเลือกอยู่2ทาง พี่เขาบอกว่า
5 โลกับ10 โลครับ
5 โลไปดิ10 โลไปด้วยลง10 โลไว้อะ
ตรงไปเลยครับ
เราไปนั้นไม่ได้หรอเพื่อนเยอะอะ ฝั่งนี้ดูเหงามากเลย จะโดนเสือไล่เป้าอยู่ไม่รู้เลย
ถ้าพี่วิ่งไปไกลๆอาจจะเจอคน
ต้องรีบครับ
พี่ต้องรีบวิ่งแล้วค่ะ
คนทาง5 โลคนเยอะมากเลยคนทาง10 โลนางไปกันหมดแล้วอะ เดินคนเดียวเลยนะ เธอจะทำคอนเทนต์อยู่กลางป่าเหรอ โอ้ my god มีมอเตอร์ไซค์มารับฉันด้วย <laughs> อยู่คนเดียวเลยค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วว่า10 โลนะจากคนสุดท้ายอ่ะ ฉันเหนื่อยก ที่เมื่อกี้ฉันบอกว่าฉันจะมาทำคอนเทนต์เป็นลมอ่ะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ช่วยฉันเลยเธอดูดิ กลางป่าคนเดียวแบบ เงาเงาเงาคนเดียวเลยอ่ะ เธอมีคนขึ้นรถแล้ว อยากขึ้นบ้างนะ อยาก ไปด้วยกันป่ะ10 โลป่ะ อ๋อเขาวิ่งเลย เขาไม่ได้ตอแตอย่างฉันเอ๊ะยังเหลือ1คนสวัสดีค่ะ ฉันก็ยังมีเพื่อนร่วมทางอยู่นะเธอ เรามันสาวแกล้งกันนะเนาะ
สองคนสุดท้ายไหมไม่รู้เลย
น่าจะสุดท้ายค่ะอาจจะ
ไม่เห็นมีใครเดินตาม
ใช่ เงาเงา เขามาละ เดี๋ยวฉันจะแกล้งแบบเป็นลมนะ อย่าดมอย่าดม ไปไหนคะคุณพี่
คือประจำจุดอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อไปด้วยกันไหมคะ
<laughs>
หนูเหลือกิโลเนี่ย
ประมาณ5 กิโลครับ
เอาจริงๆนะมันอะไรวิ่ง10 โลวะ อิวกระเทย ทางเลือกมันคือ เสือ กับขึ้นบนภูเขาอ่ะ เดี๋ยวฉันจะ หาตัวช่วยละ ฮัลโหล
มึงไม่ต้องตอแหลมึงอยู่ตรง backdrop ถ่ายรูปเลยสัตว์มึงลง10 โลแต่มึงลงตรง3 โลแรกใช่ไหม
กูยังอยู่10 โลอยู่เลยกูเพิ่งมาถึง5 โลอีดอกอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้พลอยบอกว่ามึงถ่ายรูปตรง backdrop แล้ว
backdrop อะไรไม่ใช่ยังไม่ได้ลง back
บอกว่ามันอยู่ตรง5 โล
ทำไมเสียงมันสั่นขนาดเนี้ยโทรศัพท์เป็นไรอ่ะ
กูเหนื่อยบ้างไอ้พลอยบอกว่ามึงอยู่ตรง backdrop
backdrop ไหนเอ่ย
มึงเปิดกล้องเลย
กูอยู่ในป่าค่ะ
กูเลยอยู่ในป่าของแท้มึงเปิดเลย
กูวิ่ง
ไอ้พลอยบอกว่ามึงอะอยู่ตรง backdrop แล้ว ไม่กูไม่ได้บอกกูบอกว่าสงสัยอยู่ตรง backdrop แล้วล่ะ
ตบกันเลยไหมล่ะถ้าขนาดนั้นละ กูบอกเลยว่ากูอ่ะอยู่คนสุดท้าย
กูอยู่6 โล
เฮ้ยมึงรอกู6 โลแป๊บนึงได้ปะ เฮ้ย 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 เจ้าหน้าที่น่ารักมากอ่ะอยากซูมให้ดูแต่กล้องมันไกล เขาอาจจะพาเราไปส่งด้วยนะ เมื่อกี้มีผู้หญิงเสื้อขาววิ่งมา2 คนไหมคะ วิ่งไปแล้ว แต่มันไม่น่าวิ่งมากมันน่ากลิ้งมากเลยนะดูถนนดิ ดอกมันลงมันจะไม่ได้ อุ้ยกางเกงหลุด หุบเสือป่า ร้องออกมาว่าว้าวซ่าเวอร์ นี่ เธอ ฉันก็ไม่เคยเห็นเขาเขียว feel นี้เหมือนกันนะ มันต้องตื่นเช้าพอควรนะถึงจะได้เห็น หรือที่นี่จริงๆเขามีห้องพักวะ อ๋อเสียงน้ำ แล้วเมื่อกี้ยายพลอย เขาบอกว่าในบ่อมีจระเข้จริงๆด้วยนะ วายเสือ เดี๋ยวจะแวะถ่ายให้ดูนะเธอ นางเพิ่งตื่นแล้วนางดูตกใจ เห็นปะ นางมาแล้วนะ ทุกคนเห็นปะ นางอยากกินฉัน ตื่นนางน่ารักนางเหมือนแมวเลย เอามาเซลฟี่ด้วยกันลูก เธอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเดินแบบนี้ ฉันสะดวกแบบนี้จ้ะ เธอคิดดูดิฉันวิ่งแบบว่าวิ่งเลิศขนาดไหนอะ เขาเก็บน้ำกันแล้วอะ นี่นะ น้ำเปล่าละหนึ่ง
มีเครื่องดื่มเกลือแร่ด้วยนะคะ
นี่เป็น top three นะคะ วิ่งมาแบบ top three top last อะ
ยังมีข้างหลังอีกเยอะ ไม่น่าหนูนำ
10 โลหรอไม่มีแล้วมั้ง
น่าจะคนสุดท้ายนะ จริงเหรอ ใช่ สู้ๆค่ะอีกไกล
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวฉันจะให้ดู บ่อน้ำที่ยายพลอยกับยายเกดเขาเจอจระเข้อะแล้วเขาเถียงกันว่าจระเข้จริงจระเข้ปลอมอะ มันเป็นจระเข้จริงๆ ตามธรรมชาติจริงๆ ดังนั้นโปรดระวังจริงๆนะฮะ เนี่ย ติดป้ายแต่ว่าหลังว่ามีจระเข้อะฮะ คอนเทนต์นี้ยาวมากนะพูดจริงอะมันก็วิ่งเข่าเป็นลูกอะ อยากกินอะไรนะฮะ
ข้าวมันไก่ ซาลาเปา จาน
มันมีใช่ไหม
ข้าวต้มนี่ไงข้างล่าง เขามีให้ข้างล่าง
โอ้โห เอาหลักกำลังใจมาละ แล้วล่ะมันได้ความภาคภูมิใจในตัวเธอนะ ไม่รู้สิฉันรู้สึกว่าแค่นี้ฉันก็อยู่ในความทรงจำแล้วว่าฉันเคยวิ่งที่เขาเขียวอะ เธอ มันมาถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ต้องได้นะ ฮะพูดคนเดียวแล้วสวัสดีครับ เห็นไหมทุกคนเขามีกำลังใจหมดเลยอ่ะเธอต้องสู้นะนะล่ะ ก็ได้ฉันจะเดินเป็นเพื่อนเธอ โอเค เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ยายสองคนเมื่อกี้เขาบอกเขารีบวิ่งไปกินข้าวมันไก่
เธอต้องขึ้นไปเอาอันนี้ก่อนไป
อะไรอะ
ไปพี่เขาจะรอตรงนี้
ตามสองคนนั้นไปค่ะ
รอด้วยดิ
รอค่ะไม่ต้องห่วงรอ
เผื่อคุณพี่อุ้ยสวยนะ
เดี๋ยวสับขารอค่ะ
เมื่อกี้แวะทำคอนเทนต์ไง
ค่ะ
<laughs> ทุกคน อีดอกกูคนสุดท้ายจริงปะเนี่ย คอนเทนต์เวอร์ จุดเนี้ยเราเลย6 โลมาแล้วทุกคน แล้วมันจะไปสู่โลที่7โดยเราจะต้องไปยูเทิร์นอ่ะ ซึ่งยูเทิร์นเพื่อรับห่วงยางอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อ่ะ กูถามคำหนึ่งว่ากูอยากได้ห่วงยางขนาดนั้นไหมอะ คลิปนี้บอกเลยว่า90%คือกูบ่น กูเหนื่อย เขาให้เอายางมาฝากแล้วเธอ
สาวคนสุดท้ายสู้ๆ
เอาจริงๆนะ ฉันสามารถไปหาซื้อได้นะยางเนี้ย โดยไม่ต้องวิ่งขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวฉันจะใส่เพลงแบบสร้างแรงบันดาลใจนะแล้วฉันจะวิ่งจริงๆเลยละ1 2เปิ้ม
มีนานอนหรือยังลูกแม่อยากรบกวนยืมเงิน 200
ฉันจะสู้
แม่
ฉันจะสู้คนเดียว สู้ของฉันคนเดียว
คุณแม่มีแค่200แม่อยากดื่มสัก3 ขวดนี้ค่ะ
เกิดเหตุอะไรขึ้นคะตรงเนี้ย เราจะไปด้วยกัน
เราจะไปด้วยกันเต้นรอ
เต้นรอนี่หนูได้มาแล้วนะสายสิญจน์เนี่ย
ว้าวเก่ง แหมได้สายสิญจน์อย่างนี้ไม่กลัวใครแล้วใช่ไหม
ไม่กลัวแล้วคุณมี่ทำไงถึงได้ลูกโป่งมา
ต้องมาเป็น pacer นะคะ
ต้องมาอยู่นมเย็นกับเราค่ะ
มาอยู่กับทีมเรา
นมเย็นค่ะ
นมเย็น
ใช่
ค่ะ
นมทีมนมใหญ่กันนะสิ
ได้ค่ะ
อยากได้แฟนแบบไหนให้ไปวิ่งงานแบบนั้น
ใช่ค่ะจริง
แล้วทำไมมาวิ่งงานสัตว์อ่ะ
เราก็จะได้ใช่ไหม
มันจะได้อะไรอ่ะอุ้ยกระรอกบิน
กระรอกบิน
เห็นไหม
ได้ยินเสียงเวทีแล้วอีกไม่ไกลค่ะนิดเดียว
เสียงเข่ามันก้องนะคะ เสียงเข่ามันกังวานอยู่นะ
2 กิโลกว่าเอง ถ้าได้แสงตกอีกหน่อยนะจะสวยมาก จริงๆ
อยากฝากพี่ๆนะให้กดติดตาม Narah Channel ด้วย
เฮ้ยเราต้องไปติดตามนะคะ
สะกดนะฮะ NARAH แล้วก็ Channel
ที่ไหน YouTube เหรอ
YouTube ถ้าเป็น Facebook ให้ติดตาม
ได้ลง YouTube แล้วว่า
อะไรคะ
ถ้า Facebook ติดตามช่องชื่อว่ายุ่งย่าน
ยุ่นย่าน
ยุ่ง ยุ่งงองู ยุ่งย่านทางแยกสุดท้ายหลังลงเขาเขียวจ้า
ไปทางไหนไม่รู้
ซ้ายหรือขวานะ ซ้ายหรือขวานะ อุ้ยดูนกสวยมาก ปุงปังเวอร์
ท้ายแต่มันจะมีสองทางแยกทางนี้ กับทางนี้ ลงทางนี้ใช่ไหม
ซ้ายเหรอ
อ่ะโอ้ย
เราจะตกอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
อ้าวมารับแล้วเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
โดดไม่ไหว
กระโดดไหมกระโดดไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พี่โดดไม่ไหว
นั่นน่ะ
โดดไม่ไหว
มีพี่ช่างภาพรออยู่ที่ปลายอุโมงค์
พี่ โดดไม่ไหว โดด
เขาเก็บงานแล้วใช่ไหมคะ
เขาจะกลับกันแล้ว
อุ้ย
ถ้าเพื่อนไม่โทรบอกเนี่ยกลับกันหมดแล้วนะเนี่ย
จะกลับกันแล้ว อีกคนหนึ่งนี่คนนี้พี่เสนอคนซ้าย คนซ้ายเลิศ
คนนี้นะ
ใช่คนนี้
เดี๋ยวเราจะ
เลิศสุด
เข้าไปดูกับเขานะเขาบอกคนซ้ายเลิศ
ใช่ คนซ้ายเลิศสุด
เย้
นี่มีคนรอเต็มเลยเห็นไหม
แล้วเขาแยกตัวไปคนเดียวด้วยนะ
นี่ จ้า
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ปิงค่ะ
พี่ปิง
พี่ปิ
พี่ปิง
ง
มาท่าน
นี่เห็นไหมหนุ่มหล่อมารอ
เนี่ย มีแบบผู้ชายมารอ
เป็นไงล่ะ
พี่ปิงใช่ไหมฮะ
นี่พี่ปิงพี่ปิงนี
สวัสดีค่ะ
่
พี่ปิง
ช่องไหนเนี่ย
Narah Channel
Channel นี่แล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะทีมเพื่อนๆของหนู นี่ทีม
ตอนเนี้ย ฟิล
เดี๋ยวใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนค่อยวิ่ง
วิ่งเลยตรงนี้วิ่งเลย
ให้มาดำหน้าให้มาดำหน้าดำหน้าดำหน้า ไปคนเดียวพอ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
การถือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะท่านพิทักษ์สังแก้วและทีมงานพวกเราทุกคนนะคะของภาคกลางภาคตะวันออกนะคะสถานีวิทยุอสมท
คุยโทรศัพท์ตก การ์ตูนมอบเหรียญ
จังหวัดชลบุรีนะคะสถานีวิทยุอสมท
ครับผม
ถึงแล้วทุกคน
ระยอง
โอ้ my god มีพี่ๆต้อนรับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ภาคกลางภาคตะวันออกด้วยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก
ถ่ายรูป
ผมและที่สำคัญที่สุด
ถ่ายทีม MCOT ให้หน่อย
ไทยบริษัทตรานิโคจำกัดและบริษัทจี้หัวจำกัดค่ะ
ถ่ายรูปทีม MCOT ให้หน่อย
บริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับ
น้องถ่ายให้ก็ได้
น้องแพรน้องแพรมา
มหาชน รถไฟแห่งประเทศไทย
การที่บอกนี่แค่สนามแรกเท่านั้นนะครับพี่ปุ๊กครับ
ถูกต้องนะคะหลังจากนี้ไปอีก2
ครับที่
สัปดาห์เรามีนัดกันที่เขาน้อยจังหวัดน่าน
ครับ
ผิดด้านผิดด้าน
อาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ
พี่เล่นกับด้าน
มารับรางวัลอีกแล้วเอาได้ครับเชิญครับถ่ายครับ อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนไปวิ่งด้วยกันนะครับที่จังหวัดน่านเขาน้อยแต่ตอนนี้เพิ่งเดือนธันวาคมเราเริ่มลงไป
พร้อมนะ 1 2 3
หาดสมุย
ไปทางริมโขงได้
ทุกคนทริปวิ่งของเราก็จบลงเท่านี้นะฉันก็ประมาณหนึ่งดูทุกคนดูได้ใน Narah Channel นะฝากด้วยบ๊ายบาย เฮ้ยลืมแนะนำอันนี้แบม ยังไม่เคยนะตะเทมนี่ยังไม่เคยออกช่องนี่ ดาราใหม่ ชื่ออะไรนะคะ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เหรอ
ครับไปจัดอีเวนต์นี่ครับ
อ๋อเหนื่อยไหมคะ
ไม่เท่าไหร่ครับแต่เช้า
อ๋อปกติรับอีเวนต์เยอะไหมฮะ
ก็เยอะครับจัดพวกงานวิ่งพวกกีฬา
โอ้ยดีเลยงานวิ่งเดี๋ยวต้องเจอกันอะไรขออะไรอีก
ที่เขาถ่ายไม่ติดขโมย
ถ่ายไม่ติดกูอ๋อ อ่ะไปจริงๆแล้ว จบแล้วงานวิ่งที่เขาเขียว MCOT Run นะฮะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายแบบบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เกิดอะไรขึ้น
เพิ่งต่อย
เพิ่งต่อยอีกแล้ว มึงเข้าป่าไม่ได้เลย
นี่เขาแพ้
ตอนเมื่อกี้เหรอ
โอ้ยแพ้พึ่งนิ้วบวมเลยน่ะ
โดนเมื่อกี้เลยเหรอ
มียาแก้แพ้ด้วยไหมรอบที่แล้วน้องเข้าโรงพยาบาล
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
เจ็บ
เพิ่งต่อยโดนนานยังครับ
เฮ้ย
ต่อยครับเพิ่งต่อย
เพิ่งต่อยแสดงว่ายังไม่นาน
ไม่ใช่มันต้องเล่นมุกต่อต่อยวะ ต่อยนานยังเพิ่งต่อยตรงนี้
แสดงว่าเราเล่นผิด
เล่นผิดครับ
ไอ้อันนี้อะไรอ่ะเพื่อนโดนพึ่งต่อยเป็นอะไร อร่อยไหมการ์ตูน
อร่อยกินได้มึงไม่มีผักด้วยไปกินดิ
คืออะไรอ่ะ
ข้าวต้มหมู
ลองชิมซิ คือต้องบอกเลยว่าแม้เพื่อนจะเจ็บจะป่วยจะอะไรก็ตาม
ฉันกิน
ใช่
ไอ้ภูหยิบน้ำภูหยิบน้ำให้ตูนขวดนึง หยิบน้ำให้การ์ตูนขวด